พอไปติดคุกแล้วเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างนะคะโดนจับไปแล้วเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำก็คือต้องขึ้นศาลนะคะขึ้นศาลว่าความถึงจะได้กลับบ้าน ห้าถึงสิบสี่ วันเนี่ยเขาจะเริ่มให้เราติดต่อมาด้านนอกแล้วเพื่อคุยเจรจาเรื่องค่าใช้จ่ายสำหรับการทำเรื่องออกจากคุกนะคะ
คลิปนี้สนับสนุนโดย Kiss Me Baby ลิปบาล์มมีสี เพิ่มความนุ่มชุ่มชื่นให้กับริมฝีปาก by Siri
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันที่เก่าเวลาเดิมนะคะที่ C Diary แล้วก็วันนี้พี่ก็มีคอนเทนต์เกี่ยวกับ Dubai Diary ซึ่งเรามาเจอกันทุกวันพุธนะคะเวลาหนึ่งทุ่มแบบนี้ค่ะตั้งแต่พี่ทำเรื่องราวเกี่ยวกับดูไบมาหลายๆคลิปเนี่ยที่ทำต่อเนื่องมาสิ่งที่พี่มักจะได้รับการทักทายอยู่เสมออย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการขอความช่วยเหลือนะคะแล้วก็ในเรื่องของมีญาติบ้างนะคะหรือว่าเพื่อนบ้างที่ติดคุกที่ดูไบแล้วจะทำยังไงดีนะคะมีทั้งทางบ้านที่เป็นห่วงมีทั้งเพื่อนๆที่เป็นห่วงอะไรเงี้ยแล้วก็มีทักมาหลายคนมากซึ่งเอาจริงๆพี่ก็ ออกมาทำคลิปเหล่านี้เพื่อไม่อยากให้ทุกคนไปติดคุกที่นู่นนะคะคือจะบอกก่อนว่าเวลาที่ส่วนใหญ่คนไทยที่เดินทางไปที่ UAE แล้วก็ไปทำงานหลายๆคนพูดได้เลยว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือไปแบบวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็ไปแอบทำงานก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานนวดก็คือเชื่อพวกแม่ถงแม่แท็กทั้งหลายที่เอามาโฆษณารีวิวว่าไปที่นู่นแล้วมันจะมีงานทำแม่แท็กก็ไม่ได้บอกหมดว่าต้องไปทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยคืออาจจะแบบ ไม่ได้มีความชัดเจนพอไปถึงเนี่ยนอกจากที่จะเจอในกรณีที่โดนหลอกให้ทำมากกว่าสิ่งที่เจรจากันไว้คืองานไม่ตรงปกเนี่ยอีกกรณีหนึ่งที่จะต้องโดนอาจจะต้องเสี่ยงมากๆก็คือการโดนจับนะคะแล้วก็ติดคุกที่ UAE ค่ะมันก็เลยเป็นเหตุและผลของการทำคลิปของพี่คือพี่อยากให้หลายคนน่ะที่กำลังตัดสินใจที่จะไปในวีซ่าท่องเที่ยวเข้าใจหลายๆคนคิดว่าเออไปเสี่ยงดวงแล้วก็มันอาจจะไม่ได้โดนจับ ทุกที่ทุกคนไปทุกรายไปจะบอกว่า UAE ไม่เหมือนเกาหลีนะคะที่จะไปเป็นผีน้อยแล้วก็ไปแอบทำงานแล้วก็หลายคนที่เคยไปเกาหลีจะบอกว่าถ้าจะบอกว่ามีตำรวจลงเหมือนกันนะอะไรเงี้ยจะบอกว่าเทียบเท่าไม่ได้กับ UAE นะคะแล้วก็กฎหมายเกาหลีก็ไม่ได้เคร่งครัดเหมือน UAE นะคะ UAE กฎหมายเคร่งครัดมากแรงมากแล้วก็ถ้าคุณทำผิดนี่คือไม่มีอารมณ์อร่วยนะคะตำรวจจะลงค่อนข้างหนักมากนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมตัวระวังไว้ด้วยถ้าเกิดว่าใครคิดว่าจะไปแบบจะไปเสี่ยงดวงในเวของวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยสิ่งที่จะต้องเตรียมให้แน่ๆเลยก็คือเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะคะรวมไปถึงเงินหลักทรัพย์เงินที่จะสามารถไถ่ตัวออกมาได้ถ้าเราโชคร้ายโดนจับค่ะเข้าเรื่องเลยนะคะก็มีหลายๆคนเนี่ยทักทายพี่มาว่ามีญาติติดคุกบ้างนะคะมีแฟนติดคุกบ้างนะคะแล้วก็โดนจับติดคุกบ้างจะทำยังไงดีติดต่อไม่ได้เลยนะเอาเป็นว่าถ้า คนที่ไปทำงานที่ UAE แล้วโดนจับจะทำอย่างไรได้บ้างนะคะ แล้วก็ทางบ้านจะช่วยอย่างไรได้บ้างนะคะ process ของการติดคุกที่ UAE เป็นอย่างไรบ้างวันนี้เดี๋ยวพี่จะพยายามรวบรวมข้อมูลแล้วก็มาเล่าให้ฟังจะบอกก่อนว่าข้อมูลที่พี่หามาเนี่ยเป็นข้อมูลที่พี่ไปศึกษาจากหลายๆเพจนะคะที่เป็นกลุ่มคนไทยบ้างแล้วก็ต้องให้เครดิตเฮียวัดนะคะเฮียวัดที่อยู่ในกลุ่มที่พี่ขึ้นให้นี้นะคะคือใครก็ตามที่มีปัญหาที่ทักมาหาพี่โดยส่วนใหญ่คือตอนนี้พี่อยู่เมืองไทยพี่ไม่สามารถช่วยอะไรใครได้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ way ของพี่ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการแนะนำหางานแบบถูกกฎหมายซะมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไปแล้วเจอปัญหาติดขัดโดนจงโดนจับอะไรเหล่านี้เนี่ยพี่ไม่สามารถให้ข้อมูลได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ข้อมูลอยากขอความช่วยเหลือเนี่ยมันมีกลุ่มกลุ่มนี้อยู่นะคือกลุ่มกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มที่จะตั้งโดยกลุ่มของทางเพื่อนๆของเฮียวัดรวมกันแต่ว่าข้อมูลส่วนใหญ่บางครั้งที่พี่ไม่รู้อะไรต่างๆเนี่ยพี่ก็จะทักทายไปหาเฮียวัดแล้วก็ถามเพื่อได้ความกระจ่างมาอันนี้ก็คือได้ข้อมูลบางส่วนมาจากเฮียวัดด้วยแล้วก็ได้ข้อมูลมาบางส่วนมาจากสิ่งที่พี่ศึกษาจาก step ของ UAE ด้วยนะคะก็คือเอามารวมกันไม่รู้ว่าถูกหรือไม่ถูกแต่ว่าโดยหลักแล้วโดยรวมน่าจะเป็นประมาณนี้นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโดนจับคุณจะโดนจับในกรณีใดบ้างนะคะหนึ่งคือ กรณีที่ถือวีซ่าท่องเที่ยวแล้วไปแอบทำงานนะคะถ้ามีการลงตรวจนะคะลงตรวจส่วนใหญ่แล้วเวลาเขาลงตรวจก็จะไปตรวจตามร้านนวดนะคะพอเขาไปตรวจตามร้านนวดเนี่ยสิ่งที่พี่เห็นเลยนี่ก็คือตามร้านนวดจะมีเขาเรียกอะไรมีใบประกาศของหมอนวดนั้นๆนะติดอยู่ที่ ติดอยู่ที่สปานะคะพี่เคยไปอยู่ร้านเพื่อนครั้งหนึ่งนะตอนนั้นไปไปเที่ยวแล้วก็ไปนั่งเล่นอยู่ร้านเพื่อนนะคะเพื่อนที่เป็นหมอนวดที่ร้านเนี่ยก็บอกเลยว่า ถ้ามีตำรวจมาให้รีบวิ่งพี่ก็ถามว่าวิ่งทำไมฉันเป็นคนมาฉันไม่ได้มาทำอะไรฉันแค่มาเยี่ยมอะไรเงี้ยแต่เพื่อนก็จะบอกว่าเขาไม่ได้อนุญาตให้ทุกๆคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับสปานั้นๆถ้าไม่ใช่พนักงานหรือว่าไม่ใช่หมอนวดเนี่ยที่มีป้ายแขวนอยู่หน้าร้านเนี่ยไม่ให้อยู่เพราะว่าไม่อย่างนั้นจะโดนจับนะคะคือมันเป็นกฎกติกาของเขาเพราะว่ามันก็จะมีคนแอบไปแบบนี้คือถือวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็ไปแอบทำงานแล้วก็มาติงต่างว่าฉันมาเที่ยวอะไรเงี้ยมันมันก็จะไม่ค่อยได้นะคะทีนี้ เวของคนที่ไปแอบทำงานเนี่ยตำรวจเวลาตำรวจลงอ่ะเขาจะมาแล้วเขาจะตรวจใบอนุญาตการนวดของหมอนวดแต่ละคนนะถ้าแล้วก็ขอตรวจ ไอ ดี นะแล้วก็ขอตรวจ ไอ ดี ของแต่ละคนถ้าทุกคนที่ไปแบบถูกกฎหมายหรือว่าถูกว่าจ้างโดยถูกกฎหมายทุกคนจะมี ไอ ดี อยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไปแบบแอบทำวีซ่าท่องเที่ยวไปแอบทำงานเนี้ยพวกนี้จะไม่มี ไอ ดี พอตำรวจขอตรวจ ไอ ดี แล้วไม่มีเนี่ยจะโดนกวาดไปหมดเลยนะคะแล้วก็สปานั้นก็จะโดนปิดทันทีนะคะแล้วก็ ทุกคนก็จะไปติดคุกทุกคนที่ไม่มีใบอนุญาตก็จะติดคุกนะคะ อีกเวนึงก็คือเอ่อไปแล้วมีการทำผิดไม่ว่าจะเป็นเมาในที่สาธารณะนะคะเสพยาค้ายาอันนี้ก็จะติดคุกนะคะแล้วก็รวมไปถึงการค้าประเวณีนะคะคือมันจะมีการหลอกล่อซื้อเหมือนกันนะคะคือบางคนก็จะไปแบบเป็นสายเอ็นที่ทักพี่มาหลายคนก็คือไปเป็นสายเอ็นอย่างเงี้ยก็มันไม่ได้ถูกกฎหมายของเขานะคะถ้าเกิดว่าเขาล่อจับได้เนี่ยเราก็จะติดคุกเหมือนกันนะคะทีนี้พอไปพอไปติดคุกแล้วเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างนะคะสิ่งเบสิกที่ถ้าเกิดติดคุกอะถ้าเกิดคุณสิ่งที่คุณมีก็คือคุณต้องมีเงิน ติดตัวบ้างนะมีโทรศัพท์นะคะในการติดต่อสื่อสารกับคนด้านนอกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าโดนจับไปแบบที่เงินก็ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีแล้วจะทำยังไงนะคะโดนจับไปแล้วเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำก็คือต้องขึ้นศาลนะคะขึ้นศาลว่าความถึงจะได้กลับบ้านจริงๆถามว่าถ้าได้กลับจะได้กลับบ้านไหมนะจริงๆได้กลับบ้านถ้าสำหรับคนที่เจอแค่คดีถือวีซ่าท่องเที่ยวแล้วไปทำงานอันนี้จะได้กลับบ้านแน่ๆเพียงแต่ว่าอาจจะติดคุกอยู่ที่นู่นเนี่ยอาจจะเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนแล้วแต่เคสไปเคสไปนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นกรณีค้าประเวณีกรณีค้ายาเสพติดกรณีเสพยาเสพติดเสพยาเสพติดเนี่ยเหมือนจะเสียค่าปรับแล้วก็น่าจะออกมาได้นะติดคุกอยู่ระยะหนึ่งแล้วก็น่าจะออกมาได้รวมไปถึงการเมานะคะเมาในที่สาธารณะอันนี้ก็คือเสียค่าปรับแล้วก็ออกมาได้เหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดค้ายาหรือว่าค้าประเวณีอันนี้เนี่ยอาจจะมีจำนวนระยะเวลาในการติดคุกอยู่นะห้าปีสิบปีสองปีก็แล้วแต่เคส by เคสไปค่ะเมื่อโดนจับเข้าไปในห้องขังแล้วนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะให้ทางคนที่โดนจับเนี่ยติดต่อออกมาข้างนอกนะคะประมาณ ห้าถึงสิบสี่ วันเนี่ยเขาจะเริ่มให้เราติดต่อมาด้านนอกแล้วเพื่อคุยเจรจาเรื่องค่าใช้จ่ายสำหรับการทำเรื่องออกจากคุกนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่มีแบบ budget พอสำหรับที่จะทำเรื่องออกมาแล้วก็จ่ายค่าปรับอะไรตามจำนวนที่ทางรัฐบาลของ UAE กำหนดเนี่ยแล้วก็มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้านเนี่ยอันนี้ก็จะได้กลับบ้านแน่นอนนะคะเพียงแต่ว่าการกลับบ้านเนี่ยก็ต้องมีสำรองค่าใช้จ่ายในเรื่องของการกักตัวด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นแบบสำหรับคนที่มี budget ในการออกมานะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มี budget ออกมาไม่มีเงินไม่มีใครช่วยเหลือเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็จะให้ติดต่อไปทางสถานทูตนะคะแล้วก็ทางสถานทูตเนี่ยก็จะให้การช่วยเหลือต่อไปซึ่งก็จะไม่ได้เร็วทันทีนะคะก็อาจจะต้องมีการดำเนินเรื่อง เจรจาเข้าในกระบวนการต่างๆตามที่เป็น ขั้นตอนของทางสถานทูตต่อไปนะคะทีนี้ คนที่ติดคุกในกรณีอื่นจะทำยังไง ปกติแล้วนะปกติแล้วเวลาที่คนไทยโดนจับอะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะมีรายชื่อของคนที่โดนจับถูกไหมคะแล้วก็เขาจะรู้ว่าคนนั้นเป็นสัญชาติอะไรการที่ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเนี่ยไม่รู้จะติดต่อใครในในสถานที่นั้นๆหรือว่าไม่รู้จะขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ยเจ้าหน้าที่จะต้องส่งเรื่องไปที่กงสุลอยู่แล้วนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะมีการรายงานไปที่ทางกงสุลนะคะทางแล้วก็เจ้าหน้าที่ของที่เป็นทนายความของคนไทยเนี่ยก็จะไปรับฟังการพิจารณาคดีนะคะแล้วก็เจรจาให้รวมไปถึงแปลภาษาอาหรับให้กับคนไทยที่อยู่ที่นู่นก็อาจจะติดห้าปีสิบปีก็แล้วแต่เคส by เคสไปนะคะจะรู้ได้อย่างไรว่าทางบ้านญาติของเราที่ติดคุกไปเนี่ยจะโดนจับนานแค่ไหนนะคะโดยปกติแล้วนะคะอันนี้อันนี้คือพี่ดูข้อมูลมาให้นะคะโดยปกติแล้วถ้าโดนจับที่อาบูดาบีจะติดอยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือนถ้ามีเงินค่าตั๋วค่าคดีความค่าไถ่ตัวออกมาก็จะสามารถกลับได้ภายใน สองถึงสาม เดือนค่ะถ้าเป็นที่ดูไบนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะถ้าเจรจาแล้วเรามีเงินค่าตั๋วมีเงินค่าไถ่ตัวมีเงินค่าธรรมเนียมก็จะสามารถกลับได้เช่นกันนะคะแต่ว่า อย่างที่บอกว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าญาติของเราโดนจับหรือเปล่าก็ให้รอประมาณ ห้าถึงสิบสี่ วันเจ้าเจ้าหน้าที่จะปล่อยให้ญาติของเราติดต่อกลับหาญาติทางบ้านหรือว่าทางกงสุลเพื่อขอความช่วยเหลือนะคะแล้วก็รอระยะเวลาในการทำเรื่องเนี่ยก็อาจจะเป็นก็จะเป็นอย่างที่บอกคืออาบูดาบีก็จะเป็น สองถึงสาม เดือนนะคะแล้วก็ดูไบเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งถึงสอง เดือนแต่ถ้าเกิดรัฐอื่นๆเนี่ยก็น่าจะอยู่ในถัวเฉลี่ยอยู่ประมาณเท่านี้นะคะกว่าจะได้กลับบ้านถ้ามีเงินพร้อมก็ไม่น่าจะเกินหกเดือนก็ได้กลับบ้านแล้วนะอาจจะติดคุกอยู่ประมาณไม่เกินหกเดือนก็น่าจะได้กลับบ้านแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเงินไม่มีอะไรในการดำเนินเรื่องเนี่ยก็อาจจะต้องรอไปหน่อยอาจจะถึงปีก็ได้นะแล้วก็แล้วแต่เคส by เคสไปเลยจะมาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะการไปทำงานที่นู่นเนี่ยมันมี way ของมันที่จะไปทำงานแบบที่ถูกกฎหมายแล้วก็ไม่ต้องคอยวิ่งตำรวจจะบอกว่า UAE เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัฐใดก็แล้วแต่นะ เขาจะมีตำรวจเดินตรวจอยู่ตลอดเวลามีรถตำรวจวิ่งตรวจตลอดเวลาในทุกซอกทุกมุมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขามีความมั่นใจในตัวเองไม่ว่าเขาจะถือวีซ่าอะไรเนี่ยเขาจะไม่ค่อยโดนเรียกนะคะแต่ตำรวจจะมีกลิ่นกลิ่นของเขาก็คือว่าเวลาที่เขาเจอคนที่ถือวีซ่าท่องเที่ยวแล้วมีความกลัวเนี่ยเขาจะเรียกตรวจคนนั้นทันทีพี่เคยไปอยู่ UAE แบบที่ถือวีซ่าท่องเที่ยวสองเดือนนะคะ สองเดือนที่ไปแบบหางานทำอะเจอตำรวจแต่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าฉันต้องกลัวมันก็เลยไม่เคยโดนตรวจโดนเรียกตรวจอะไรสักทีหนึ่งนะคะแต่ว่ามันมีคนที่ไปถึงแล้วจะมีความกลัวไปไหนก็กลัวแล้วก็ระแวงแล้วก็จ้องตำรวจอะไรเงี้ยเขาจะรู้ทันทีว่าคนนี้ทำอะไรผิดมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าคนที่ถือวีซ่าท่องเที่ยวไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวหรือว่าคุณไปทำงานไปแอบทำงานก็แล้วแต่เวที่จะช่วยให้คุณรอดปลอดภัยนอกเหนือจากการไปโดนจับที่ร้านเนี่ยถ้าเกิดว่าเดินในที่สาธารณะเนี่ย ไม่ต้องแสดงอาการกลัวค่ะแสดงความมั่นใจว่าฉันอยู่ถูกที่ถูกทางไปก่อนนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเจอเขาเรียกตรวจตามท้องถนนเนี่ยคุณก็จะโดนจับได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาจะมีการซอกแซกถามแล้วถ้าเกิดว่าเขาซอกแซกถามแล้วเราตอบไม่ถูกเนี่ยอันนั้นน่ะก็จะทำให้เรื่องเปิดเผยว่าเราแอบมาทำอะไรแล้วก็มาอยู่ ในฐานะอะไรแล้วก็อาจจะติดคุกติดตารางไปด้วยนะคะไปให้ถูกอยู่ให้ถูกอยู่ให้เป็นนะคะถ้าไม่อยากโดนจับเพราะว่าถ้าโดนจับขึ้นมาแล้วมันค่อนข้างที่จะยากแล้วก็สร้างความเป็นห่วงให้กับผู้คนทางบ้านเพราะว่าพอเข้าไปในคุกแล้วมันไม่สามารถติดต่อใครได้เลยค่ะรอจนกว่าเขาจะอนุญาตให้เราติดต่อคนข้างนอกเท่านั้นเราถึงจะสามารถติดต่อได้ค่ะนี่เป็นแค่ ข้อมูลข้อมูลบางส่วนของถ้าเกิดว่าไปติดคุกที่ UAE จะทำอย่างไรได้บ้างเราจะช่วยเราจะช่วยเหลือยังไงได้บ้างเราจะติดต่อยังไงได้บ้างคนนอกติดต่อไม่ได้จนกว่าคนในจะติดต่อออกมานะคะคนนอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นญาติหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าอยากติดต่อ ลูกหลานที่ติดอยู่ในคุกเนี่ยทำยังไงได้บ้างสิ่งที่ทำได้ก็คือติดต่อทางกงสุลที่ UAE เท่านั้นค่ะแต่ว่าติดต่อไปทางกงสุล UAE แล้วก็ไม่ใช่ว่าทางกงสุลจะติดต่อทางคนในห้องขังได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกหลานของเราญาติของเราเพื่อนของเราแฟนของเราติดคุกที่ UAE มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะช่วยออกมาแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะติดต่อเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นให้เตือนกันให้ดีๆถ้ามีคนมาบอกว่าจะชวนไปทำงานที่ UAE ไปทำวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็ไปแอบทำงานสามเดือนก็กลับมาก็ให้เข้าใจว่าห้ สิบ ห้าสิบ ขาข้างหนึ่งเกี่ยวคุกที่ UAE ไว้แล้วค่ะ เตือนกันไว้ไม่อยากให้ใครไปติดคุกที่นู่น เพราะว่าเวลาที่จะกลับเนี่ยจะมาร้องไห้ออกสื่อว่าหนูอยากกลับบ้านหนูโดนหลอกมาแล้วหนูติดคุกเนี่ยมันไม่ได้ทุกคนที่จะสามารถออกมาแบบนี้ได้นะคะ ไว้เจอกันที่ซีเดลี่วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมไปช็อปกันนะคะ